สวัสดีครับ FC วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูสินค้าสวยๆตัวหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าอะไร เป็นก้านพ่นยานะครับ ก้านเป็นยังไง ไปดูกันเลย โอเค นี่ครับ นี่คือก้านพ่นยารุ่นใหม่ของ ยี่ห้ออาซูนะนะครับ ตัวนี้เป็นก้านกาไฟนะครับ นี่สวยๆแววๆเลยนะครับ นี่หัวของเขา โอเค คือก้านตัวนี้เนี่ย มีความยาวอยู่ที่ 125 เซน แล้วก็หัวก็เป็นเซรามิก เห็นไหมฮะ นะ หัวเป็นเซรามิกนะครับ ตัวนี้ เราก็เลยตั้งชื่อว่า CN 125 กาไฟนะครับ เราใช้กาไฟเกรดดีนะครับ ทนแรงดันสูง ตัวนี้ทนได้ถึง 50 บาร์นะครับ ในท้องตลาดเนี่ย เราก็เรื่องแรงดันก็อาจจะไม่แพ้ใครนะครับ ตัว รูเข้าเนี่ยจะเป็นรู3หุนนะครับ ตัวนี้3หุน ถ้าท่านใช้ตัวสายทั่วไปท่านก็ต้องใช้ตัวข้อลดเกลียวใน แล้วก็ข้อต่อแปลงเกลียวในนะ อย่างละตัวถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าใช้สายญี่ปุ่น 10 มิลเลยก็สามารถต่อได้เลย มันเป็นเกลียวญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะครับ ก็ท่านใดรู้เป็น FC ของเราก็รู้ผลงานของเรานะครับ ถ้ามีคำถามก็ลองทักมาถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้ ขอบคุณที่รับชมครับ